สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่สองเบเกอรี่เครื่องดื่มวันนี้ พามาที่ร้าน Coffee Bean by ดาวสาขาพารากอนแห่งนี้ครับ หากเอ่ยชื่อร้าน Coffee Bean by ดาวขึ้นมาเมื่อไหร่ เชื่อว่าพลพรรคคนรักเค้กทั้งหลายต้องร้อง Baby Boom พร้อมกันครับ เพราะเป็นเค้กที่ขึ้นชื่อ และทำให้คนรักเค้กใจละลายเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว โดยคุณดาวเจ้าของร้าน และยังเป็นผู้คิดค้นตำรับเค้กสูตรเฉพาะเองทุกเมนู จากความรู้สึกที่ว่าเหมือนทำให้คนในครอบครัวรับประทาน จุดกำเนิดจากใจรักทำให้วันนี้ Coffee Bean by ดาว ขยายสาขาให้ลิ้มลองความอร่อยแล้วถึง ห้า สาขาในไทย และ หนึ่ง สาขาที่สิงคโปร์แต่เค้กชิ้นเด็ดที่คุณดาวจะส่งมาทักทายหัวใจคนรักเค้กวันนี้ จะมีหน้าตาอย่างไร ตามคุณหรีดรพีพันธ์ไปเลยครับ
ขณะนี้นะคะ เหมือนเราอยู่ในบ้านขนมเค้ก House of Cake and Pastry ขณะนี้ค่ะ รีดยืนอยู่กับคุณณัฐยาปางพุทธิพงศ์หรือที่เรารู้จักเธอว่าคุณดาว Coffee Bean by ดาวขนมเค้กอร่อยสุดๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะต้องถามแล้วว่า ภูมิใจนำเสนออะไรที่ว่าเด็ดมากของ Coffee Bean by ดาวค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเค้กทุเรียนนะคะ
ค่ะ
เราเลือกทุเรียนที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า และพิเศษยังไงคะตัวเนื้อเค้ก
อ่าแล้วก็ พิเศษตรงที่เนื้อเค้กจะนุ่มนวลมาก แล้วก็เราใส่คือพอทานปุ๊บจะได้รสชาติของทุเรียนจริงๆเลยอะค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ต่อไปเค้กอะไรต่อ
ตัวนี้นำเสนอเลยค่ะ เป็นเค้กนมสด ซึ่งเป็นสูตรที่ก็คิดคิดขึ้นมาเองนะคะ
อืม
แล้วก็อร่อยมากได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
แต่เรามาดัดแปลงให้อร่อยนุ่มนวลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คนไทยจะชอบรสชาติที่ไม่หวานมากจนเกินไป
อ๋อ อ้าวแล้วอะไรคะ
แล้วก็ เกาะลอยน้ำ
แล้วข้างบนกรอบๆอะไรจ๊ะ
เป็น coffee เป็น crunch ของถั่วกับน้ำตาลคาราเมล ตัวเกาะนี่ก็คือไข่ขาวคือเมอแรงเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ คือแมลงอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวน้ำที่เกาะลอยอยู่ก็คือเป็นน้ำน้ำคัสตาร์ด
ทีนี้ได้ยินว่ามีเบบี้บูมอยู่อันหนึ่ง
ก็คือเป็นเค้กสตรอเบอรี่เค้กครีมสดไม่มีเนยเลยนะคะ
อืมอืม
คือทานได้สบายใจไม่ต้องกลัวอ้วน
ค่ะ ดังนั้นขอสรุปแล้วการันตีเลยว่า เค้กทุกชิ้นของ Coffee Bean by ดาวนั้น ไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะ ต้องรับไปเลยค่ะ อร่อยเลิศค่ะ
ถ้าอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Coffee Bean by ดาว สาขาพารากอน ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น จี ครับ เบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ เราจะมารู้วิธีการทำแครอทเค้กที่อร่อยเนื้อเนียนนุ่มนะคะ นั่นคือข้อแรกก่อน เราจะต้องชั่งตวงวัดของแป้งที่จะต้องใช้ เป๊ะเลย ข้อสองเราจะต้องรู้จักการร่อนแป้งร่อนมากไปก็ไม่ได้ข้อที่สามสำคัญมากๆนั่นคือแครอทเขาเป็นหัวใจชื่อว่าแครอทเค้ก เราต้องเลือกแครอทที่ไม่มีน้ำแล้วจะต้องมีกลิ่นหอมของตัวแครอทเองมีความหวานแบบธรรมชาติขณะนี้แครอทที่มีคุณลักษณะแบบนี้นั่นคือแครอทจากออสเตรเลียจึงจะทำให้แครอทเค้กนั้นอร่อยเลิศค่ะและวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ